ถึงจะเก่าแต่ก็สวยใส่ไฮดรอลิกติดเตี้ยแป๊กเลย
เอาเหรอ หมายเลขสี่สี่หนึ่ง
คุณบีมวรัญญูนะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผม จาก YouTube Channel อีกอบเขยลาวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัด Udonthani นะครับ พอดีวันนี้ มันมีงานเหมือนกับแบบ มีงานแบบรถซิ่ง จอด เขาเรียกว่างาน Car and Coffee นะครับผมเป็น meeting เล็กๆ จัดอยู่ที่หนองประจักษ์ในตัวเมือง Udonthani ผมกำลังจะไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ไป บรรยากาศยามเช้านะครับของ ตัวเมือง Udonthani นะครับ ถ้าเกิดมันกล้องมันสั่นหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดี ใช้มือถือถ่ายวันนี้ อันนี้คือสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับผม นี่รถเขาก็เริ่มมากันละ พวกรถซิ่งรถอะไรต่างๆ ตรงไหนนะ
ครับซ้ายสุดครับพี่
ครับผม
มีคนรับรถอยู่ข้างในเชิญครับ
ครับ ตอนนี้นะครับก็ผมก็มาอยู่ที่งาน เอ่อ Car Coffee and Car นะครับผม อยู่ที่ลานสวนสาธารณะหนองประจักษ์รถยี่สิบ
ไม่ถึงนะ
ปีแล้วครับ
ไม่ไกลนะโอเค
อันนี้ก็จะจอดข้างเบนซ์
ของเอ็กซ์
สวยงามมากครับรถคันนี้
ตัวแทนจังหวัดไหนครับพี่
ถึงจะเก่าแต่ก็สวย
เอาเหรอ เอาไปเดินตามพี่ก่อนก็ได้ จำมาอยู่ไกลจาก
ก็จะมีชาวต่างชาติมาดูด้วยนะครับผม มีทั้งชาวต่างชาติชาว
อ่าพี่แอนเชิญผมอยากแนะนำแนะนำ
แล้วก็คนไทยก็จะมีรถ
ต้องขออนุญาตตัวแทนของ
ที่เขามาแต่งกันในอุดรนะครับผม
ทางอุดรนิดนึงผมขอแนะนำตัวแทน ประจวบคีรีขันธ์ เขามาเที่ยวกับผมครับอ่าพี่แอนแนะนำนิดนึงนี่ ครับผม
โฟล์กอฟ
ครับพี่
จี จี ไอ นะครับอันนี้มาจากขอนแก่น
ครับ ร้าน โอ้โห
ตอนนี้มาจากนครพนม
ถามจริงผมดีใจได้สายจากพี่ว่าพี่ผมมาอุดรด้วย เกิดอะไรถึงอยากมาครับพี่
คันนี้เป็นรถดิฟนะครับ
ครับผม อ๋อทำรถให้กับคนอุดร
เป็นรถดิฟ
ทำไมคนอุดรไปทำไกลจังทำไมไปทำปรานบุรี อะไรนะจ๊ะ รักแท้โอ้โห ครับต้องขอบคุณมากนะครับทีมงานของ
อืม
เอ็ม เค มาหลายคันเลยนะครับ แล้วก็เห็นว่าต่อด้วยในปลายเดือนมีนา จัดไป โอเคแล้วเจอกันสุราษฎร์ขอบคุณมากครับพี่แอร์กับทีมงานนะครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปรับของรางวัลหลังไมค์นะครับพี่ครับผมตรงนี้พี่เดี๋ยวเรามีรางวัลกัน อ่า
ส่วนคันนี้เป็น Honda City นะครับ
เชิญครับครับ
ติดดินเลย
ขยับมาอีกนิดดีกว่าพี่สัญญาณไวเลสมัน
ใช้ถุงลมไฮดรอลิก
อ่อนไปนิดนึง ครับพี่เชิญครับ
นี่เป็นงานของเอส
ทีมหรืออะไรต่างๆก่อนเริ่มต้นก่อน
ไนน์นะครับผม
ผมชื่อ ยินดีต้อนรับพี่นัทนะครับ ต้องขออภัยผมไม่ได้ไปงาน หนักมากพอควร ครับผมจะพาทีมงานไปยินดีครับครั้งแรกพี่นัทแนะนำตัวแทนหน่อย
นี่รถพี่เหรอครับพี่ โอ้โห
นี่ตัวแทนผมครับพี่นัทครับ เอฟ พี เอ็ม อุดรนะครับ ครับผม ขอไปขึ้นขึ้นหน่อยครับพี่แนะนำการแต่งรถของหน่อยครับพี่
อันนี้เป็น Subaru Impreza แมวอ้วนนะครับ ส่วนคันนี้เป็น
ดูลง
Mitsubishi
ครับ
Lancer Evolution สิบ
ขอบคุณครับขอมอบรางวัลครับพี่
คันนี้เป็น Civic Coupe
นิดนึง
เครื่อง เคยี่สิบสี่
อ่าเอาใครมอบดีอ่ะ
เซ็ตเทอร์โบนะครับผมสวยงาม
อ่าสามตัวเลยพี่
คันนี้คือ Civic Coupe นะครับ
ตอนนี้ผมใช้งานเยอะมาก
อืม คันนี้เป็นเครื่อง บี สิบแปด บี ส่วนคันนี้เป็น Honda Accord ท้ายสองก้อน เครื่องจะเป็น เค ยี่สิบสี่ นะครับ
แต่ปีนี้มีอะไรเป็นเกิดของ
คันนี้เป็น Honda Jazz Set Turbo นะครับผม
ตอนนี้ ดึงกลับมาดึงกลับมาผมขอจับรางวัลจับรางวัลหมายเลขมันร้อน อ่ะไอ้หนูได้ครับผม
นี่คือกลุ่ม Jazz หมดเลย
จับรางวัลแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นแก๊ง Civic นะครับ แต่ละคันนี่เปลี่ยนเครื่องทุกคันเลย เปิดฝากระโปรงนี่คือเปลี่ยนเครื่องกันหมดเลย นี่ก็เป็นเครื่อง เค ยี่สิบสี่ นะครับผมของ ซี อาร์ วี
มอบรางวัลให้ผมหน่อย
นี่ก็เป็นกระบะ
มอบที่ไหนเอ่ย
รถตู้นะครับผม ใส่ไฮดรอลิกติดเตี้ยแป๊กเลย
กำลังจะมอบเสื้อที่
ตอนนี้ก็ยังมี
ที่ใครได้เสื้อ
มากันเรื่อยๆนะครับ มากันเรื่อยๆ จะให้มาดูรถเก่าบ้าง อันนี้คือโซนรถคลาสสิกนะครับ Volkswagen
เบอร์ต่อไปครับเบอร์ต่อไปรับของรางวัลสามท่านครับเบอร์ยี่สิบแปด
โหมาด้าคันนี้สภาพยังนิ่งอยู่เลยครับ
เบอร์สี่สิบสี่ เบอร์ห้าสิบห้าวันนี้ผมจับเลเปิ้ลเยอะมาก
อันนี้ก็ Mazda อะไรเป็นนะฮะถ้าจำไม่ผิด
เออ
ส่วนคันที่มาก็เป็น
รับรางวัลครับ
Civic สามประตู เซตเทอร์โบ ผิดถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วย
เชฟสวัสดีครับ สี่สี่ห้าสิบห้า อ่ะ
แนวเลโทรแนวรถเก่าครับผม
ใช่ไหม สาม โอเค อ่ะเชิญครับของบัตรยี่แปดเดี๋ยวรอ
ส่วนคันนี้เป็น Low Rider ฮะ
ตัวแทน
Toyota Mighty X
พี เอส พี เอส พี เอส ฮัลโหล มามอบรางวัลเลยพี่ครับ ขอบคุณครับพี่
อันนี้เป็น
หมายเลขสี่สิบสี่หนึ
คุณบีมฟรันยู่นะครับผม
ง สี่สิบสี่ครับ เชิญครับสี่สิบสี่ห้าสิบห้าเบอร์ห้าสิบห้า เบอร์ห้าสิบห้าครับ อันนี้เอาเสื้อขาว
อันนี้ดูคติหนึ่งหนึ่งเก้าแปดนะครับผม เป็นคันโปรดผมอีกคันหนึ่งเลย
ฮัลโหล
อันนี้
สี่สี่นะพี่ โอเค
Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย
สี่สี่
Nissan Cefiro เอ สามสิบเอ็ด คันนี้เป็นเครื่อง สอง เจ แซด นะครับ
ขอบคุณครับ
เทอร์โบลูกเบลเลอร์เลย
โอเค รางวัลต่อไป แจกอะไรดี
ตอนนี้รถก็ทยอยเริ่มออกไปแล้วนะครับผม ก็จะมีจอดถ่ายรูปกันนิดๆหน่อยๆนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นงานเป็นงานรถซิ่ง ผมก็ มาถึง ช่วงเวลาที่ผมจะจะเริ่มกลับละ ก็อย่าง คลิปนี้ก็อาจจะไม่ใช่คลิปที่ท่องเที่ยวหรือทำอะไรนะครับผม เพียงแต่ว่าอยากให้ทุกคนลองเปิดใจมาดูว่ากลุ่มรถซิ่งเนี่ย ที่ บางมันจะมีอยู่หลายหลายจำพวกนะครับ บางคนก็รบกวนชาวบ้าน แต่อันนี้ก็คือเป็นงานที่เขา ชอบแล้วก็รักรถเหมือนกัน เขาก็แค่มามามานั่งคุยปรึกษาหารือกันนู่นนี่นั่นเกี่ยว เอ่อเหมือนกับว่าคนรักรถอะครับผม นั่นแหละ ส่วน วันนี้ รูปหรือว่าวิดีโอเนี่ยจะสั่นไปหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมใช้มือถือถ่ายนะครับผม ยังไง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ